ก็คือผู้ชายคนนี้เขาขับรถไป วูบฮะ
ค่ะ
วูบแล้วก็ไปชนเนี่ยเสาไฟตกข้างทางบาดเจ็บ สาเหตุที่วูบเพราะว่าเขาก็บอกว่าเขาง่วง
อืม
นะฮะแต่ก่อนหน้านี้เคยขับรถ นะฮะแล้วก็ง่วงถูกภรรยาต่อว่า
อืม
ขับรถแค่นี้ก็ง่วงเหรอ
อ๋อ
เออเนี่ย ทีนี้ตั้งแต่ถูกภรรยาต่อว่ามา
ค่ะ
ไม่เคยพูดคำนี้อีกเลย
อ๋อ ก็เก็บเอาไว้
ไม่เคยบอกว่าง่วงเลย
ง่วงแค่ไหนก็เก็บไว้ในใจ
ง่วงแค่ไหนก็ฝืนขับเพราะว่าถ้าพูดคำว่าง่วงปั๊บภรรยาจะว่าทันทีเลย
อืม โอ้โฮ โถ
ก็เลยวันเกิดเหตุเนี่ยแม้ว่าจะง่วงแต่ก็ฝืนขับฝืนขับไปวูบเลย
อื้อฮือ
วูบปั๊บเนี่ยชนชนเสาไฟ นี่นะฮะละเนระนาดแบบนี้ นี่นะครับตำรวจสภ.บ้านด่านบุรีรัมย์ รับแจ้งแล้วก็ไปตรวจสอบเขาบอกว่าเป็นรถยนต์เนี่ยไปชนเสาไฟฟ้านะครับข้างทางมีผู้บาดเจ็บที่เกิดเหตุเป็นถนนสี่เลนสายบุรีรัมย์สตึก นะระหว่างบ้านโนนแดง อยู่ที่ตำบลโนนขวางขาเข้าสตึกเนี่ยเป็นรถกระบะสี่ประตูสีขาวทะเบียนบุรีรัมย์ ไปชนเสาไฟข้างทางแล้วก็ตกลงไปในร่องน้ำข้างถนนเนี่ยสภาพนี้ดูสิเสียหาย
โอ
ดูด้านห้ น้าสิ
ยับเลย
นี่นะครับเนี่ยพังเลยนะฮะเสาไฟฟ้าข้างทางก็หักไปต้นหนึ่ง ในที่เกิดเหตุพบนายสมปองบุญยงฮะอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นคนขับ และก็นางทองพูนประเสริฐศรีอายุสี่สิบเจ็ดปีภรรยานะครับมีอาการเจ็บบริเวณหน้าอกเนื่องจากว่าถูกแรงกระแทกจากการชนนี่ภรรยาชาวบ้านชาวช่องก็เอาเอาป้ายทะเบียนมาพัดมาวีให้
อืม
สอบถามนายสมปองคนขับ บอกว่าตัวเขาเนี่ย ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานจังหวัดสุรินทร์ วันเกิดเหตุเนี่ยพาแฟนไปเยี่ยมญาติในตัวเมืองอำเภอบุรีรัมย์เนี่ย
จอดเพราะ
ขากลับเกิดอาการง่วงสุดๆเลย
กลัวกลัวกลัวใครบ่น
นะแต่ไม่กล้าจอดพักข้างทางเพราะเกรงว่าภรรยาจะด่า
กลัวกลัวเมียด่า
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เคยถูกภรรยาต่อว่าต่อขานมาหลายครั้ง บอกว่าขับรถแค่นี้ก็ง่วงนอนเอออะไรประมาณนี้บ่นไม่ได้หาวไม่ได้เลย
อืม เออ
อย่าว่าจะสองหาวเลยสามหาวก็ก็กลัวว่าอย่างนั้น
อื้อฮือ
นี่นะฮะ หลังจากนั้นเป็นต้นมานะไม่กล้าพูดแม้แต่จะพูดคำว่าง่วงให้ภรรยาได้ยินระหว่างขับรถ ระหว่างขับรถต่อหน้าภรรยาเนี่ยแม้จะง่วงแค่ไหนก็พยายามฝืนขับเพราะว่าไอ้วันที่เกิดเหตุอีกยี่สิบกิโลก็จะถึงบ้านอยู่แล้วนะฮะแต่สุดท้ายมาวูบโดยไม่รู้ตัว มารู้อีกทีเนี่ยได้ยินเสียงดังสนั่นหวั่นไหวรถหมุนนี่หลายตลบแล้วนะครับอ้าวฟังเสียงสามีหน่อย
จะจอดอะไรแต่ไม่กล้าจอดไง
สาเหตุที่ไม่กล้าจอดเพราะ
กลัวกลัวเขากลัวเขาบ่นให้
กลัวกลัวกลัวใครบ่น
กลัวแฟนบ่นให้
กลัวกลัวเมียด่า
ครับ อะไรครับรถแค่นี้ง่วงนอน
โอ
ผม้ก็เลยไม่กล้าจอด
ก็เลยฝืนมา
ฝืน ฝืนมันไม่รู้มันรับตอนไหนไม่รู้
ก็เลยวูบเลย
รู้ไปเลย
คือให้
ถ้าง่วงแล้วผมไปพักเลยดีกว่าครับ
เออ
แฟนก็ต้องเข้าใจด้วยคนบางคนมันไม่เหมือนกันนะพี่บางคนขับรถแป๊บเดียวก็ง่วงนอนแล้ว
อืม จอดเพราะ
คุณสมปองเนี่ยกล้าพูดนะ
กลัวกลัวกลัวใครบ่น
เนี่ยตอนหลังเนี่ยกล้าพูด
กลัวกลัวเมียด่า
นะฮะนี่นะ
อะไรครับรถแค่นี้ง่วงนอน
บอกว่าอยากจะฝากเตือนผู้ขับขี่รถทุกคน
ก็เลยฝืนมา
หากง่วงนอนไม่ควรฝืน
ฝืนมันไม่รู้มันรับตอนไหน
ให้จอดพักสายตาไม่กี่นาทีก็หาย
ก็เลยวูบเลย จะฝากไปอะไรเป็น
อืม
และไม่ต้องไปกลัวเมียมากเกินไป
อุทาหรณ์
เออ ใช่
<laughs> นี่
คุณนี่
ถ้าง่วงแล้ว
คือชนไปแล้วถึงกล้าพูดไง เออนี่พี่สมปอง พี่ต้องบอกพี่เองนะเออต่อไปนี้ว่าพี่อย่ากลัวเมียมากเกินไป
เออ
ง่วงก็จอดนอนข้างทาง
ใช
เอ่ อนี่นะฮะนี่เพิ่งจะได้สติว่าอย่างนั้น บอกว่าถ้าหากวันพลาดมาเนี่ยนะจะแก้ไขอะไรไม่ได้โชคดีนะแค่บาดเจ็บว่าอย่างนั้น
แต่แฟนเขาเคยเขาเคยบ่น
เออ
เออพี่สมปอง
ค่ะ
อืมดูสินะ
แหม ก็ได้อุทาหรณ์นะคะคุณพี่นะ
ใช่
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่ากลัวเมียด่ามากกว่ากลัวรถชนนะคะ
แสดงว่ากลัวเมียกลัวเมียด่า
โอ้ถ้าเป็นจริงเนี่ยนะโอ้โหเมียนะพี่เออเนี่ยเวลาเขาง่วงก็ให้กำลังใจเขาหน่อยอย่าว่าเขา
เออ เอา เอาแบบว่าอะไรเปรี้ยว ๆเอาน้ำให้ดื่มดีกว่า
เอ อ นวดขับไปก็นวดไปให้ได้ไหมอ่ะดีกว่าจะเอาปากนวดเอามือนวดได้ไหมอ่ะเออ
เออ <chuckles> แต่พอบ่นแล้วตื่นไงพี่แป๊ะ นี่อะไรขับรถแค่นี้ง่วงทำไม
<laughs>
ขับต่อไปตื่น อย่างงี้ตื่นเลยนะคะคุณพี่
เออครับ
เอานะ ก็ถือเป็นอุทาหรณ์นะคะ ฉะนั้นแล้วอย่ากลัวเมียด่ามากกว่ากลัวรถชนนะคะ